วันนี้หมอรวบรวมวิธีการดูแลน้องแมวที่มีปัญหาสองขาหลังนะคะ มาให้เจ้าของลองทำกันดูนะคะ เพื่อที่จะได้ลดปัญหาแทรกซ้อนที่มันจะเกิดขึ้นก่อนจะไปดูกันนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดสาระดีๆ เคล็ดลับการดูแลสัตว์เลี้ยงแสนรักในช่อง Vet and Pet Story ค่ะ หมอเล็กนะคะ สัตวแพทย์หญิงสุจิตราคำศรีจากเวทิดารักษาสัตว์ค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังว่าน้องแมวที่เขามีปัญหาเรื่องอัมพาตสองขาหลัง ใช้ขาหลังไม่ได้เนี่ย เราจะต้องดูแลยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าคลิปนี้หมอจะเล่าถึงเฉพาะน้องแมวที่เป็นอัมพาตจากการโดนกระทบกระแทกหรือได้รับอุบัติเหตุมานะคะ นั่นคืออะไรบ้างก็อย่างเช่นโดนรถชนนะคะ ตกจากที่สูง โดนหมาใหญ่กัดอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะส่งผลทำให้ตรงส่วนหลังนะคะ บริเวณกระดูกสันหลังตรงอกต่อเอวนะคะ ส่วนมากที่เจอนะคะ ตรงนี้จะมีปัญหานะคะทำให้กระแสประสาทที่จะส่งมาจากสมอง เพื่อที่จะมาเลี้ยงส่วนท้ายนะคะ โดนบล็อกนะคะ พอเส้นประสาทโดนบล็อกจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนท้ายของร่างกายก็จะไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ บางตัวก็จะเจอว่ามีแผลกดทับตามมาด้วยจากฉี่กัดนะคะ เดินลากขาเป็นต้นนะคะทีนี้เริ่มแรกเลย ถ้าสมมุติว่าน้องแมวเราได้รับอุบัติเหตุมา เราก็ต้องพาไปพบคุณหมอก่อนนะคะ ให้คุณหมอตรวจวินิจฉัยก่อน อาจจะได้เอ็กซเรย์นะคะ เพื่ออะไร เพื่อประเมินอาการนะคะ ดูว่าตอนนี้น้องเป็นหนักเป็นเบา คุณหมอเขาก็อาจจะจ่ายยานะคะ แล้วก็อาจจะบวกลบแนะนำผ่าตัดไปนะคะ ถ้าเราทำตามคำแนะนำของคุณหมอในกรณีที่น้องเป็นไม่มาก น้องก็มีโอกาสกลับมาเดินได้ตามปกตินะคะแต่ในกรณีที่น้องเป็นมาก คือเส้นประสาทมันมีความเสียหายมากนะคะ ก็อาจจะไม่ได้กลับมาเป็นปกติ น้องก็อาจจะกลายเป็นน้องแมวที่มีอัมพาตสองขาหลังนะคะ ทีนี้เราจะดูแลยังไง วันนี้หมอรวบรวมวิธีการดูแลน้องแมวที่มีปัญหาสองขาหลังนะคะ มาให้เจ้าของลองทำกันดูนะคะ เพื่อที่จะได้ลดปัญหาแทรกซ้อนที่มันจะเกิดขึ้นตามมา เจ้าของก็จะไม่ต้องปวดหัวในการดูแลผลแทรกซ้อนที่ตามมานะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน อันแรกนะคะก็คือการทำกายภาพบำบัดค่ะ ทำไมเราต้องทำกายภาพบำบัดด้วยแล้วทำยังไงนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ กายภาพบำบัดน้องแมวสองขาหลังก็คือเขาเรียกว่าทำ PROM นะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะทำการดึงยืดนะคะ ดึงยืดขาหลังของน้องนะคะ ประมาณวันละ 1-2 ครั้งขึ้นอยู่กับความสะดวกของเจ้าของนะคะ การดึงยืดเนี่ยค่ะ จะช่วยทำให้ข้อต่างๆของน้องนะคะ ไม่ยึดกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น ขาน้องก็จะเหยียดนะคะ ก็คือข้อมันยึดแล้วน้องไม่สามารถที่จะแบบยืดหดขาได้ ขาก็จะเหยียดอยู่อย่างเดียวนะคะ ทำให้น้องใช้ชีวิตลำบาก เวลาจะเดินจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ ลากขาไปแบบเหยียดๆไปอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดแผลกดทับได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้เขาดึงยืดขานะคะช่วยกายภาพเนี่ยก็มีโอกาสทำให้เขาเนี่ยสบายตัวขึ้นนะคะใช้ชีวิตง่ายขึ้นอันที่2ก็คือการช่วยบีบฉี่นะคะโดยปกติแล้วส่วนมากเลยน้องแมวเขาจะฉี่เองไม่ได้นะคะจะเจอว่าแบบกระเพาะปัสสาวะเขาเต่งนะคะแล้วบางทีอาจจะเห็นว่ามีฉี่ออกมาได้เองบ้างแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นการฉี่ปกติของเขานะมันเป็นการจากที่ว่าฉี่มันล้นออกมาคือมันเยอะมากๆถ้าเราไม่ช่วยเขาเลยปล่อยไว้แบบนี้นะคะก็ทำให้เขามีโอกาสเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบตามมาก็ต้องไปรักษาพาไปพบคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเนาะ เราป้องกันได้ด้วยการช่วยบีบฉี่นะคะวิธีการบีบฉี่ก็คือการนวดไปที่ตรงบริเวณใต้ท้องส่วนล่างนะคะเราก็จับไปคลำเนี่ยเราก็จะเจอว่ามันจะมีก้อนไอตัวคล้ายๆลูกโป่งนะคะซึ่งเป็นก้อนกระเพาะปัสสาวะเนาะแต่มันจะแข็งกว่าลูกโป่งนิดนึงเราก็ทำการนวดแล้วก็รีดกับน้ำปัสสาวะออกมานะคะถ้าเกิดแรกๆเนี่ยมันบีบยากก็ลองปรึกษาคุณหมอดูก่อนว่าอาจจะช่วยเป็นเรื่องของยาช่วยในการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะร่วมด้วยทำให้บีบง่ายขึ้นหรือเปล่านะคะแล้วก็นานๆไปเนี่ยมันจะบีบง่ายขึ้นเองนะคะถ้าเราทำทุกวันเนี่ยก็จะช่วยเขาได้ลดปัญหาแทรกซ้อนได้ทำวันละกี่ครั้งนะคะความถี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ครั้งนะคะหรือถ้าอย่างไม่ได้เลยนะก็คือเช้าเย็นนะคะต้องทำมาข้อ3นะคะปรับเปลี่ยนอาหารให้น้องถ่ายง่ายขึ้นนะคะไม่มีปัญหาท้องผูกตามมานะคะถ้าเรายังให้อาหารเม็ดอยู่น้องก็จะอึแข็งถ่ายไม่ออกเราก็ต้องพาไปสวนก้นพาไปพบคุณหมอนะคะปัญหามันก็จะตามมาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับเปลี่ยนอาหารนะคะเป็นอาหารที่เป็นอาหารเปียกเนาะเป็นอาหารที่มีน้ำเยอะหน่อยมีเยื่อใยสูงหน่อยน้องก็จะถ่ายง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ถ้ายังถ่ายออกยากอยู่เราก็ต้องช่วยนวดท้องนะคะรีดออกมานะคะคล้ายๆการช่วยบีบฉี่นะคะก็จะทำให้น้องสบายตัวได้มากขึ้นแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนลดอาการปวดหัวของเจ้าของด้วยนะคะอันที่4อันสุดท้ายนะคะก็คือดูแลเรื่องของแผลอับชื้นนะคะหรือว่าแผลกดทับนะคะปัญหาเนี้ยเราแก้ได้นะคะก็คือ 1 เราใช้แพมเพิร์สนะคะอาจจะใช้เป็นแพมเพิร์สของคนนะคะของเด็กนะคะมาตัดให้มันมีรูให้หางออกป้องกันการอับชื้นนะคะไม่ให้เกิดแผล ฉีกกัดได้นะคะ2ก็คือใช้วีลแชร์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยวีลแชร์ไม่ค่อยมีความจำเป็นกับน้องแมวเท่าไหร่นะคะในกรณีที่เขาอยู่ในบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะเพราะอะไรคือเขาน้ำหนักตัวน้อยนะคะเคยเห็นไหมแมวที่แบบอัมพาตขาหลังวิ่งเร็วกว่าแมวที่แบบใช้ได้4ขาซะอีกนะคะอาจจะเป็นปัญหาก็ตอนที่เขาอ้วนนะคะก็อาจจะทำให้เขาไม่ค่อยอยากเดินเป็นแผลกดทับได้ง่ายนะคะวีลแชร์ก็อาจจะจำเป็นเนาะแล้วก็เวลาที่เราอยากพาเขาออกไปข้างนอกนะคะในพื้นที่มันไม่ smooth เช่นถนนหรือสนามหญ้าบางทีถ้าใช้วีลแชร์ก็จะสะดวกขึ้นนะคะคะสำหรับแนวทางการดูแลน้องนะคะที่เป็นอัมพาตสองขาหลังเนาะถ้าเกิดว่า
เป็นยังไงบ้าง
ใครใช้วิธีไหนเราได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือมีปัญหาอันไหนที่แบบยังแก้ไม่ตกนะคะ ก็สอบถามมาได้ตลอดเลยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอชมกัน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย